พอเราได้แบบนี้นะคะ พอเราเข้า XM แล้วหน้ามาแบบนี้ ตรงข้างบนเราจะใส่ ID นะคะ ID ที่อยู่ฝั่งขวาที่มี 13 หลักนะคะ ข้างล่างเราจะใส่ Security ID บรรทัดสุดท้ายจะใส่ดอลจำนวนดอลที่จะถอน ค่ะ แล้วเราก็ ทำการถอน ทำการฝากได้เลยนะคะ อันนี้เราจะฝากเข้าบุ๊ก XM เป็นว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการยืนยัน โปรดรอคำร้องขอเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปดูเงินใน XM ว่าเข้าหรือยังนะคะ เรากดไปที่เมนู บัญชีของฉัน หน้าหลัก ตอนนี้เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันว่า เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้น เราก็จะไปเข้า เทรด Forex สัก 2-3 ไม้ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ 2-3 ไม้ประมาณ 5 นาที แล้วเราค่อยทำการถอนเงินเข้าธนาคารไทยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็จบ การถอนเงินเข้าบุ๊ก XM เพียงเท่านี้ค่ะ